เอ่อ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาเข้าห้องประชุมแล้วเรามักจะเลี่ยงเลี่ยงไปนั่งริมห้อง หรือไม่ก็นั่งตรงมุมนู้นเลย แทนที่จะเป็นกลางโต๊ะ หรือบางทีมีความคิดแวบเข้ามาว่าแบบ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นหาว่าอวดรู้อะไรแบบนี้ มันผุดขึ้นมาบ่อยๆไหมครับ ลึกๆก็รู้แหละว่าเรามีความสามารถนะ แต่กลับไม่กล้าแสดงออกเต็มที่อ่ะเพราะกลัวว่าจะดูไม่เหมาะ ไม่ควรหรือแบบกลัวคนมองว่าพยายามเด่นไป อืม เรื่องทำนองนี้เนี่ยทำให้นึกถึงผู้หญิงเก่งคนหนึ่งเลยครับ Sheryl Sandberg หลายคนคงรู้จักเธอในฐานะอดีต ซี อี โอ เนาะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ หรือมือขวาของมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่ Facebook โดยเฉพาะในยุคที่ Facebook กำลังโตแบบพุ่งพรวดเลย คือความสำเร็จของเธอแน่นอนว่ามาจากความเก่งความสามารถแหละครับ แต่ว่ามันมีอีกมุมที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งเป็นแก่นสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ นั่นคือเรื่องของความกล้าครับ ความกล้าที่จะขยับเก้าอี้ของตัวเอง เข้าไปนั่งในจุดที่ควรอยู่ ถึงแม้จะยังไม่มีใครเอ่ยปากเชิญเลยก็ตาม จุดนี้แหละครับที่ผมว่ามันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญมากๆของเธอเลย
ค่ะ ประเด็นเรื่อง mindset หรือกรอบความคิดที่คุณพูดถึงนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะถ้าเรามองย้อนไปเนี่ย ประสบการณ์ของ Sheryl Sandberg ก่อนหน้า Facebook ก็ถือว่าโชกโชนมากๆนะคะ ทั้งงานที่กระทรวงการคลังสหรัฐหรือว่าที่ Google แต่การมาถึงของเธอที่ Facebook ในช่วงที่เอ่อเรียกว่ากำลังตั้งไข่เลย แล้วก็บทบาทในการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย สิ่งที่หลายคนมองว่าทำให้เธอแตกต่าง อาจจะไม่ใช่แค่ทักษะการบริหารเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นทัศนคติที่ไม่รอ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างพื้นที่ให้ตัวเองนี่แหละค่ะ
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันตรงนี้เลยดีกว่าครับ แนวคิดที่สร้างชื่อเสียงให้ Sheryl Sandberg มากที่สุดเนี่ย มาจากหนังสือของเธอที่ชื่อ Lean In ก็คือประโยคที่ว่า take a seat at the table ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ แบบไทย ๆ เลยนะ ก็คงประมาณว่า ถ้าอยากมีส่วนร่วม อยากมีบทบาท ก็ต้องลุกไปนั่งที่โต๊ะนั้นเลย อย่ามัวแต่รอให้ใครเรียก เป็นประโยคสั้นๆ นะครับ แต่ความหมายมันอืมชวนให้คิดตามเยอะเลยนะ
ที่ผู้ชายหรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหน่อย อาจจะเลือกนั่งตรงกลางโต๊ะ แสดงความเห็นอย่างมั่นใจ ตั้งคำถามเยอะแยะ แต่ขณะเดียวกัน ผู้หญิงหรือพนักงานที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นรองกว่าค่ะ มักจะเลือกนั่งอยู่แถวหลังหรือริมริมห้อง คอยสังเกตการณ์ซะมากกว่าที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมเต็มที่ ซึ่ง Sandberg วิเคราะห์ว่าบ่อยครั้งเลย ไม่ใช่เพราะว่าขาดความสามารถนะคะ หรือว่าไม่มีไอเดียดีๆนะ แต่เป็นเพราะความรู้สึกไม่มั่นใจข้างใน หรือความเชื่อที่มันฝังอยู่ลึกๆอะค่ะ ว่าเสียงของตัวเองอาจจะยังไม่มีน้ำหนักพอ หรือแบบกลัวผลกระทบที่จะตามมาถ้าแสดงออกไป ตรงนี้มันเหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นอยู่ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่า Sandberg กำลังจะบอกเราว่า การรอให้คนอื่นเห็นคุณค่า หรือรอให้โอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเราเองเนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้วสำหรับคนที่ต้องการเติบโต หรืออยากสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่ต้องเป็นฝ่ายเริ่ม ต้องเคลื่อนที่เข้าไปหาโอกาสนั่นเอง เหมือนกับการตัดสินใจเดินไปเลือกที่นั่งที่โต๊ะประชุมนั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วการกระทำที่ว่านี้อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ เช่น กล้าเลือกที่นั่งในจุดที่คิดว่าเหมาะสมกับเรา หรือกล้าที่จะเสนอความเห็นในจังหวะที่ควรพูด หรือกล้าที่จะตั้งคำถาม ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปก็ได้ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ นะครับ การขยับเก้าอี้แบบนี้โดยเฉพาะในวัฒนธรรมองค์กรบางที่เนี่ย มันอาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันไหมครับ ที่จะถูกมองว่า เอ๊ะ ก้าวร้าวไปหรือเปล่า หรือไม่รู้จักกาลเทศะอะไรแบบนี้ Sandberg พูดถึงประเด็นนี้ไว้บ้างไหมครับ
ท้าทายอยู่จริง โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า double bind คือถ้าเงียบไปก็ถูกมองว่าไม่มีส่วนร่วม ไม่ active แต่พอแสดงออกมากไปก็อาจจะถูกตัดสินว่าก้าวร้าวดุดันอะไรแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ แก่นหลักที่เธอต้องการจะสื่อจริง ๆ ก็คือ การตระหนักในคุณค่าของตัวเองก่อนแล้ว แล้วก็หาทางแสดงศักยภาพนั้นออกมาอย่างเหมาะสม แม้ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามในการสื่อสารหรือการวางตัวที่มากขึ้นก็ตาม เพราะการไม่กล้าเลยเนี่ย อาจจะหมายถึงการเสียโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถหรือมีส่วนร่วมในสิ่งที่สำคัญไปอย่างน่าเสียดายมากๆ มันเหมือนเป็นการเรียกร้องให้เราลองประเมินความเสี่ยงดู แล้วก็เลือกที่จะกล้าอย่างชาญฉลาดมากกว่าจะปล่อยให้ความกลัวมาหยุดเราไว้เฉยๆค่ะ
น่าคิดตามมากครับ ประเด็นคือไม่ใช่แค่กล้าลุยอย่างเดียว แต่ต้องกล้าอย่างมีกลยุทธ์ด้วย อืมอืมทีนี้ลองมองในมุมของคนที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ดูนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ตั้งเป้าจะต้องเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารระดับสูง แต่ผมเชื่อนะ ว่าทุกคนก็อยากรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้รับการยอมรับ แล้วก็มีพื้นที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในวงสังคมก็ตาม ถ้าอย่างนั้นลองปรับมุมมองหรือ mindset ของเราดูก่อนไหมครับ จากที่เคยคิดว่า รอให้คนเห็นก่อน หรือรอให้เขาถามก่อน เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ฉันคิด หรือสิ่งที่ฉันรู้เนี่ยมันมีคุณค่าพอที่จะแบ่งปันนะ และฉันจะไม่รอให้ใครมาถามก่อน แค่เปลี่ยนความคิดตรงนี้ผมว่าก็น่าจะส่งผลต่อการกระทำได้เยอะเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูเล่นๆนะครับว่า ในการประชุมทีมครั้งหน้า หรือในวงสนทนาครั้งต่อไป ลองขยับไปนั่งในจุดที่ต่างจากเดิมไหม ที่ไม่เคยนั่ง หรือลองตัดสินใจยกมือแสดงความเห็น ในประเด็นที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้ว เข้าใจดีอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาอาจจะเลือกที่จะเงียบๆดูสักครั้ง แค่ลองดูครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ บางทีนะคะ การแสดงออกอย่างเหมาะสมแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนการรับรู้ของคนรอบข้างที่มีต่อเราไปเลยก็ได้นะคะ อย่างที่ Sheryl Sandberg เองก็เคยเปรยๆไว้ในทำนองว่า บางครั้งเราอาจจะต้องกล้าพูด กล้าแสดงออกเพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่าเราเป็นใคร แล้วเรามีความสามารถอะไร มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ นะคะ ที่เปิดประตูไปสู่การยอมรับแล้วก็โอกาสที่ใหญ่ขึ้นได้จริง ๆ
ครับผม ท้ายที่สุดนี้มีประโยคสรุปจากเนื้อหาที่เราคุยกันที่อยากจะย้ำไว้อีกครั้งนะครับ นั่นคือ พื้นที่ในองค์กรหรือในวงสนทนาเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตำแหน่งเสมอไปนะ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากความกล้า ความกล้าในที่นี้ก็คือความกล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นเอง กล้าที่จะส่งเสียงออกไป แล้วก็กล้าที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราเชื่อว่าเราคู่ควร แม้ว่ายังไม่มีสัญญาณไฟเขียวจากใครก็ตามครับ
ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่ออีกนิดนะคะ ก็คือ ความกล้าที่จะขยับเก้าอี้ในบริบทของงานเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกความกล้าในมิติอื่น ๆ ของชีวิตด้วยหรือเปล่าคะ เช่น การกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นจริง ๆ การกล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือการกล้าที่จะคว้าโอกาสใหม่ ๆ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าเราเริ่มสร้างความกล้าจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในห้องประชุมได้เนี่ย มันอาจจะส่งพลังให้เรากล้าที่จะใช้ชีวิตในมิติอื่น ๆ ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นก็เป็นได้นะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังการเจาะลึกประเด็นนี้ไปด้วยกันนะครับ การพูดคุยกันในวันนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ใครเก่งขึ้นในพริบตาหรอกครับ แต่หวังว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็ก ๆ นะครับ ให้เกิดความกล้าที่จะลองขยับเก้าอี้ในโอกาสครั้งต่อไป ซึ่งนั่นอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ สู่การเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ และกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจแบบนี้ได้อีกในครั้งหน้ากับช่องฟังด้วยกันนะครับ